ค้นหาตัวตน มันก็มีหลายคนนะนะที่ เขาเป็นคนที่โชคดีเขาก็ รู้เป้าหมายของตัวเองตั้งแต่ ต้นต้น ตั้งแต่อายุยังน้อยๆเพราะว่าถ้าคนที่เขามั่นใจและแน่วแน่ ในสิ่งที่เขาอยากจะเป็น เขาก็จะไม่ต้องไปเสียเวลา ทำอย่างอื่นไง แต่เอาเข้าจริงๆมันก็มีหลายคนที่ ในตอนแรกเขาคิดว่าเส้นทางหนึ่ง เส้นทาง A ที่เลือกไว้ตั้งแต่แรก มัน work มันก็เดินไปตามเส้นทางของตัวเองไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง สำเร็จ แล้วก็ได้ทำงานในเส้นทาง A ที่เขาเลือก ซึ่งในความเป็นจริง มันก็น้อยคนนะที่ จะมีเส้นทางเส้นเดียว แล้วไปถึงตรงนั้นเลย ระหว่างทางมันก็มี อะไรหลายอย่างที่ให้เราอยากจะรู้อยากจะลอง ยังไงมันก็ต้อง มีเรื่องอื่นที่เข้ามาให้เราสนใจอยู่แล้วแหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาคิดยังไง แต่เราว่าถ้าให้มันง่ายสุดมันก็คือ การลองผิดลองถูกอะมีโอกาสให้ได้ลองอะ ที่มันสำคัญไม่นั้นแล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าเส้นทาง A ที่เราเลือก มันอาจจะมี B C หรือ D ที่มันรออยู่ มันต้องไปลองทำมากกว่า ลองทำ B แล้วรู้สึกว่าไม่ชอบ ก็กลับมา ลองทำ C D E อะไรที่ชอบก็ทำต่ออะไรที่ไม่ชอบ ก็ไม่ต้องทำ สุดท้าย ทุกอย่าง ที่เราเจอมาทั้งหมดมันก็เป็นประสบการณ์นั่นแหละ เป็นประสบการณ์ทั้งหมด มันก็ มันจะพาเราไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่มัน สมบูรณ์ที่สุดในตัวเราอะ ที่สำคัญคือเราต้อง เราต้องอย่าฝืนนะ ยกตัวอย่างเหมือนการเรียน บางคนก็เรียนตามเพื่อน บางคนก็มี เป้าหมายของตัวเองก็เลือกสาขาในการเรียนที่ตัวเองถนัด บางคนเลือกที่ไม่เรียนก็มี คนที่เลือกไม่เรียนก็ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนล้มเหลว มันก็แค่ เส้นทางในมหาวิทยาลัยมันไม่ตอบโจทย์สำหรับเขา มันก็เท่านั้นเอง ซึ่งคนพวกนั้นน่ะ ดูเหมือนเขาจะเกเร ดูเหมือนเขาไม่เอาอะไร แต่เขาต้องใช้ความพยายามสูงกว่าคนอื่นเลยนะ เพราะว่าถ้าเราคิดให้ดีคนที่อยู่ใน กรอบที่สังคมวางไว้ เรียนมหาลัยจบปริญญาตรี มีใบรับปริญญาเอาไปสมัครงาน มันไม่ได้แปลว่าการที่มีปริญญาตรีแล้วจะเก่งกว่าคนที่เรียนไม่จบ แต่มันเป็น กระดาษแผ่นพื้นฐานที่เขาเรียกว่าปริญญาตรีที่ เอาไปสมัครงานได้ จะบริษัทเล็กบริษัทใหญ่อะไรก็แล้วแต่ความสามารถ แล้วแต่ว่า เขาจะไปในทางไหนได้ แต่สุดท้ายความรู้ทั้งหมดที่เราเรียนมามันก็แค่พื้นฐานเอง พอถึงเวลาอยู่ในสถานที่ทำงานเราก็ใช้การเรียนรู้ด้วยประสบการณ์กันทั้งนั้น ต้องฝึกกันใหม่ เอาง่ายๆว่าเข้าออฟฟิศวันแรก เครื่องถ่ายเอกสารบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าถ่ายยังไง ตัวผมก็ไม่รู้ ถึงแม้เราจะเรียนจบปริญญาตรีมาแล้ว ก็ยังไม่รู้เลย นั่นคือตัวอย่างง่ายๆ เพราะฉะนั้น เส้นทางในการ เรียนตามระบบแล้วก็จบปริญญาตรีมันก็เป็น สิ่งที่ง่ายและก็สิ่งที่ ปลอดภัยสุดอะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะเรียนสาขาไหนยังไง คราวนี้มันจะมีคนบางกลุ่มที่ เขาไม่ได้เรียนเนี่ย ไม่ได้เรียนนี่มันก็มีหลายประเภทนะมีประเภทขี้เกียจที่กำลังหลงระเริงกับอะไรบางอย่างแล้วเข้าใจว่า สิ่งที่ตัวเองทำอยู่มันดี สุดท้ายกว่าจะกลับลำทันมันก็ ไกลเกินไปแล้ว กลายเป็นเหนื่อยกว่าคนอื่นอีก กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เรียนแต่ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ มันตอบโจทย์กับตัวเขาแล้วไง อย่างเช่นคนบางกลุ่ม ที่อาจจะ สนใจในเรื่อง เรื่องกาแฟก็ได้เอาสมมติว่า เขาสนใจมากเรื่องการทำกาแฟ แล้วเขาก็ทำอยู่ ก็มีรายได้เสริมของเขาอยู่ แล้วอยู่ดีๆเขาก็มี ความคลั่งไคล้ในการทำสิ่งนั้นเยอะๆจนรู้สึกว่า เรียนต่อไปมันก็ มันก็ไม่ตอบโจทย์ไงในเมื่อเขาชัดเจนกับสิ่งที่เขาจะทำอยู่แล้ว เขาก็ต้องออกมาจากระบบการศึกษา แล้วเขาก็ไปทำตามฝันของเขาได้ดีก็มี ล้มลุกคลุกคลานก็มี สุดท้ายไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนแล้วว่านะ แกนหลักที่สำคัญเลยคือต้องมุ่งมั่น มุ่งมั่นแล้วก็ทำมันอย่างบ้าคลั่งทำอย่างแบบจริงจัง และทุกอย่างมันจะพาเราไปถึง จุดหมายปลายทางที่เราต้องการเองแหละ ก็ถ้าใครที่กำลังมองหาตัวเองอยู่ กำลังสงสัยว่า ตัวเองจะทำอะไร ให้ประสบความสำเร็จ หรือว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ มัน เหนื่อยเหลือเกินมันไม่ถึงฝั่งสักทีนึง ก็ต้องลอง ลองผิดลองถูกลองหาสิ่งอื่นมาทำดูเรื่องเรื่องที่เราสนใจแต่เราอาจจะไม่เคยกล้าทำ ก็ลองทำดู สุดท้ายวันหนึ่งมันจะเจอ เส้นทางของตัวเองเองแหละ แต่เชื่อเหอะคนเรามันไม่มีใครที่สามารถ เรียนรู้ได้จบ มันก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะไม่มีชีวิตแล้วอะ แต่ระหว่างที่เรา ค้นพบค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ย ที่สำคัญคือเราก็ต้องดูแลเรื่องร่างกายสุขภาพ เรื่องการงานการเงินของเราให้ดี ไม่ใช่ว่าสุดโต่ง จะทำอะไรที่ สุดท้ายก็ทำร้ายตัวเองตรงที่ว่า เงินก็ไม่มีอนาคตก็ไม่มี อืม พูดอะไรจริงจังไปเปล่าเนี่ย ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกัน ใครที่กำลัง หาตัวตนอยู่ ว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไร ใครที่มีโอกาสที่ ได้เรียนหนังสือแล้วรู้สึกว่าชอบรู้สึกว่าไปได้ก็เรียนไปเถอะ เป็น safe zone ที่สุดแล้ว อย่างอื่นก็มันก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ห้ามว่าอย่างอื่นจะทำไม่ได้ไง หลังจากเลิกเรียนหรือเวลานอกอะไรก็ไปขวนขวายหาความรู้เอานอกการศึกษาบ้างมันก็ดี แล้วก็ยินดีกับคนที่รู้ตัวตนว่าฉันต้องการอะไร ฉันกำลังมุ่งมั่นและทำทุกอย่างเพื่อให้ไปถึงฝั่งฝันของตัวเองก็ถือว่าคุณโชคดีที่คุณค้นพบ ส่วนตัวเราเองก็ ก็เอาง่ายๆว่าก็อยู่ในลูปที่ safe zone มาตลอดนั่นแหละ ตั้งแต่เรียนจนถึงจบมาจนทำงานเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ก็แค่กำลังมองหาอย่างอื่นอยู่ว่า มันจะมีอย่างอื่นที่ทำให้เรามีรายได้เสริมบ้างไหม ก็เท่านั้นเอง ไอ้ที่ความฝันอยากเป็นอะไรยังไงนี่มันก็ พออายุเยอะมันก็ไม่ได้มีความฝันอะไรขนาดนั้น แต่ที่อยากจะมีจริงๆเลยก็คือมีเงินพอใช้ มีกินมีใช้อ่ะ เออ แล้วก็ฐานะทางครอบครัวมั่นคง ในครอบครัวไม่มีใครลำบาก มันก็ perfect แล้วเนาะ ไปละ พอดีมาโม้เฉยๆ ไม่มีอะไร ก็เป็นกำลังใจแล้วกันให้ทุกคน เพราะว่าไม่มีใครที่อยู่เฉยๆ ไม่ดิ้นรนอะไรเลย แล้วก็จะสบาย แล้วก็ไม่มีใครที่สบายไปตลอด แล้วไม่ทุกข์ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป มีทุกข์ มีสุข ก็ปนๆกันไป สุดท้ายก็ ก็ใช้ชีวิตกันไปให้สนุก ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าแล้วกัน โอเค บ๊ายบาย